ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าบะหมี่ไข่ผัดซอสศรีราชาสไตล์มังสวิรัติหน้าตารสชาติจะออกมาเป็นยังไงใครมีวัตถุดิบแล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างค่ะเริ่มต้นด้วยพระเอกของงานนี้นะคะพระเอกของงานนี้ไม่ใช่บะหมี่ไข่นะพระเอกของงานนี้ก็คือซอสศรีราชาตัวนี้นะคะซอสศรีราชาตัวนี้จะเป็นพระเอกของงานค่ะแล้วก็เราจะมี บะหมี่ไข่เต้าหู้ค่ะ ผักที่เราจะใส่เนี่ยก็จะเป็นผักคะน้านะคะผักคะน้าอันนี้เป็นคะน้าต้นอ่อนเนอะไม่ใช่คะน้าแก่ก็เลยสามารถใช้ทั้งลำต้นมันผัดได้เลยนะคะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆก็จะเป็น น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันเห็ดหอมค่ะน้ำมันก็เป็นน้ำมันหอยรสเห็ดหอมเองนะคะแล้ววันนี้เชฟจ๋าจะตกแต่งความสวยงามด้วย พริกหวานหรือพริกเบลพริกระฆังตัวนี้นะคะมันจะเป็นสีสันของจานนี้เพราะฉะนั้นใครมีอยู่ในตู้เย็นวัตถุดิบเอามาทำตามได้เลยนะคะส่วนใครไม่มีก็สามารถจดสูตรดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเชฟจ๋าจะลงวิธีการทำไว้ที่คอมเมนต์นะคะหรือว่าสูตรนะคะถ้าต้องการอยากจะทราบแบบละเอียด inbox มาเลยนะคะ inbox มาทำตามขั้นตอนแล้วเอ้ยมันอย่างนี้บะหมี่เป็นอย่างนั้นเส้นเป็นอย่างนี้ก็ inbox มาถามจุดแต่ละจุดกับเชฟจ๋าได้เลยค่ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มีทุกท่านเข้ามากันแล้วนะคะเชฟจ๋าก็จะเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกเต้าหู้เราก็ใช้เต้าหู้ที่เราใส่ไข่พะโล้หรือว่าที่เราผัดถั่วงอกกันนะคะเชฟจ๋าหั่นมาเรียบร้อยแล้วก็คือหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพอดีคำเดี๋ยวจะเราทอดเต้าหู้ก่อนเลย วันนี้ เบื้องต้นน่ะเตรียมเขาเรียกอะไรเตรียมวัตถุดิบมาครึ่งทางแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แล้วก็บอกเลยว่าทุกคนอยู่บ้านก็ทำกันได้แล้วคือการลวกเส้นบะหมี่เราลวกรอไว้เลยนะคะเชฟจ๋าก็ลวกรอไว้เหมือนกัน แล้วก็ เต้าหู้ก็หั่นรอไว้เหมือนกันนะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนๆนะคะเชฟจ๋าก็จะหั่นพริกเบลพริกระฆังเนี่ยค่ะ ให้เป็นเส้นๆรอไว้เลยอันนี้ที่เหลือ เราไม่ทิ้งนะคะเราก็เอามาทำเป็นเมนูต่อไป ค่ะหั่นเป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะคะเวลาผัดมันก็จะได้มีสีสันสวยๆค่ะหรือถ้าใครต้องการแบบหั่นเป็นเต๋าก็ได้นะหั่นเป็นเต๋าก็ได้แต่วันนี้เชฟจ๋าอยากใส่แบบเป็นเส้นเพราะเวลากินพริกหวานแบบ กึ่งสุกกึ่งดิบอ่ะมันมีความอร่อยมีความฟินนะ นี่ค่ะเราก็หั่นเป็นเส้นๆ เวลาผัดออกมาสีมันก็จะสวยด้วย บะหมี่อ่ะทำไมถึงให้ลวกไว้ก่อนเพราะว่าเวลาที่เราลวกแล้ว มันโดนความเย็นของอุณหภูมิห้องอะค่ะมันทำให้บะหมี่เนี่ยไม่เละเวลาเอามาผัดก็คือก่อนที่เราจะผัดเนี่ยเราก็ลวกบะหมี่ไว้ก่อนได้เลยนะคะลวกไว้ก่อนให้เลยสัก10นาที10นาทีลวกไว้แล้วก็ทิ้งไว้สัก10นาที20นาทีเราค่อยมาผัดเพราะถ้าลวกเลยแล้วเรามาผัดเลยเนี่ยเส้นอาจจะเละได้นะคะเพราะวันนี้เชฟจ๋าเลือกใช้บะหมี่ไข่เส้นแบนก็เลยลวกไว้แล้วก็พักในอุณหภูมิห้องให้มันเส้นมันเซ็ตตัวเวลาผัดมันก็จะไม่เละมาก น้ำมันเริ่มร้อนได้ที่ค่ะเชฟจ๋าก็จะเอาเต้าหู้ อันนี้ลงกระทะค่ะ ทอดเต้าหู้ก่อนให้เต้าหู้มันเซ็ตตัวค่ะ เทคนิคการทอดเต้าหู้เนี่ยนะคะทำไมถึงเราต้องทอดเต้าหู้ก่อนเพื่อให้ ขอบของเต้าหู้เนี่ยมันเซ็ตตัวนะคะเวลาเอามาผัดแต่เต้าหู้จะไม่เละแล้วก็จะเป็นทรงสวยแล้วเวลากินมันก็จะมี texture ที่ขอบนอกๆเนี่ยกรอบส่วนขอบข้างในเนี่ยก็จะนุ่มๆนะคะน้ำมันไม่ร้อนมากเพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนเกินไปเนี่ยขอบอาจจะไหม้ก็ได้แล้วก็พอน้ำมันมันร้อนๆมากๆนะคะเต้าหู้ที่ลงไปเนี่ยขอบไหม้ทันทีเลยค่ะแล้วก็ทอดในที่อุณหภูมิน้ำมันร้อนกำลังดีก็คือดูจากสังเกตจากฟองเต้าหู้เนี่ยนะคะ ฟองน้ำมันไม่ใช่ฟองเต้าหู้ฟองน้ำมันเนี่ยมันไม่เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาก ถ้าฟองน้ำมันมันเดือดมากๆอ่ะเราหรี่ไฟก่อนแล้วเราค่อย ใส่เต้าหู้ว่าค่อยๆเขาเรียกอะไรเดียยกกระทะแบบนี้ออกก่อนก็ได้นะนี่เทคนิคของเชฟจ๋าเนี่ยเวลาถ้าเชฟจ๋าเห็นว่าน้ำมันมันร้อนมากแล้วเรา control ไม่ได้วิธีการคือยกกระทะ ไปไว้อีกจุดหนึ่งเลยโดยที่เราไม่ต้องมารอแบบมาหรี่ไฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยกกระทะไปไว้อีกจุดหนึ่งเลย เห็นไหมคะว่าก็จะเริ่มขึ้นขอบเหลือง สีเริ่มสวยด้วยค่ะอันนี้เชฟจ๋าหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะเอาเวลามาหั่นคะน้าได้จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาด้วยระหว่างที่เรารอเต้าหู้เซตตัวนะคะคะน้านะคะเชฟจ๋าใช้เป็นก้านๆอย่างนี้เลยนี่แล้วก็เรียงแบบนี้แล้วเวลาหั่นก็คือแฉลบ แบบนี้นี่เอียงมีด45องศาค่ะแฉลบไปเวลาผัดมันก็จะออกมาสวยนะคะตรงปลายเราทิ้งไว้ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะเป็นเชฟจ๋าใช้คะน้าประมาณ1กำมือนะคะ1กำมือประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วเต้าหู้เหลืองสวยแล้วค่ะปิดไฟก่อน ตักเต้าหู้ขึ้นเตรียมสะเด็ดน้ำมัน เห็นไหมคะว่าเต้าหู้เนี่ย ขอบนอกๆก็จะเหลืองพอดีกันถ้าใครชอบกรอบๆกรอบกว่านี้ก็ทอดให้เหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะเอาให้เหลืองกรอบๆเลยเพราะว่า texture การกินบางคนไม่เหมือนกันเนอะบางคนชอบกรอบมากบางคนชอบแบบว่า กำลังเขาเรียกเคี้ยวสู้ฟันกำลังดีก็อันนี้คือสไตล์เคี้ยวสู้ฟันกำลังดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวเชฟจ๋าแบ่งน้ำมันออกสักหน่อยนะคะเพราะว่าน้ำมันมันเยอะไป โอเคก็จะมีน้ำมันติดก้นกระทะอยู่นิดนึงนะคะไม่เยอะมาก คราวนี้เปิดไฟต่อเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเชฟจ๋าไม่ได้ใส่กระเทียมเลยนะคะเพราะว่าในซอสพริกศรีราชาเนี่ย สูตรนี้เขามีกระเทียมอยู่แล้วมีกลิ่นกระเทียมอยู่แล้วเชฟจ๋าก็เลยจะไม่ใส่กระเทียมค่ะ พอมีน้ำมันติดอยู่ก้นกระทะแบบนี้นะคะเอาคะน้าลงไปก่อนเลยเพราะคะน้าเป็นตัวที่ยังไม่สุก ค่ะเราผัดให้คะน้าเนี่ยนะคะ โดนไฟโดนน้ำมันนิดนึงเพราะเวลาที่เรา ใส่เส้นใส่ซอสเนี่ยคะน้าก็จะเขียวสวยกำลังดีค่ะ และคะน้าต้นเล็กเนี่ยค่ะ คือค่อนข้างที่จะสุกง่ายอยู่แล้ว ประมาณนี้นะคะ เราก็เกลี่ยไว้ด้านหนึ่ง ต่อไปเราจะมาปรุงซอสก่อนเนาะปรุงซอสก่อน เราค่อยใส่เส้นก็คือใส่ซอสพริกศรีราชาตัวนี้นะคะ สีสวยเนาะ น้ำมันเห็ดหอมค่ะ ถ้าใครชอบความเข้มข้นเราก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนเล็กๆพอค่ะ น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายปลายช้อนนะคะ แล้วเราก็ผัดซอส ให้เข้ากัน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาเส้นลงไปเอาผักลงไปผัดกับซอสได้เลยนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนใส่เส้นค่ะ อันนี้คือเส้นนะคะบะหมี่ไข่ค่ะบะหมี่ไข่แบบแบนเนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าเส้นก็จะแบนพอดี เชฟจ๋าจะไม่ผัดหมดเนอะเพราะมันก็จะเยอะไป ตัดออกหน่อยแล้วกัน เราจะผัด1ที่สำหรับ1คนหรือ2คนทานนะคะ โอเค กำลังดี ค่ะเราเอาเส้น ตอนผัดเนี่ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องเปิดไฟแรง เพราะเส้นสุกแล้วผักสุกแล้วซอสเมื่อกี้ผสมกันเข้าดีแล้วเราเอาปลายทัพพีช่วงนี้นะคะช่วงนี้ เกลี่ยเส้นไปเกลี่ยเส้นมา ตัวปลายทัพพีเนี่ยจะทำให้เส้นไม่ขาดค่ะไม่เอาทัพพีโดยตรงนะคะนี่เชฟจ๋าจะบอกเทคนิคการทำผัดเส้นเพื่อไม่ให้เส้นขาดคือไม่เอาทัพพีเนี่ยสับสับสับไปโดยตรงแต่จะใช้ปลายช่วงปลาย เกลี่ยไปเกลี่ยมา ค่ะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ เส้นกับซอสก็จะเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่เต้าหู้ที่เราพักไว้ ค่ะ คราวนี้เริ่มเปิดไฟแรงได้ค่ะเพื่อให้เต้าหู้ให้เส้นให้ซอสเข้ากันนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มเปิดไฟแรงนะคะ เราก็จะใส่พริกหวานค่ะพริกระฆังนะคะลงไปเพื่อเพิ่มสีสันพริกหวานเราไม่ใส่ตั้งแต่ตอนคะน้านะคะเพราะว่าพริกหวานเนี่ยสามารถกินดิบได้แล้วว่ากินดิบเนี่ยมีวิตามินดีกว่าตอนที่สุกแล้วค่ะ เชฟจ๋าก็เลยจะใส่ตอนสุดท้ายเพื่อไม่ให้โดนความร้อนเยอะจนเกินไปนะคะ ถามว่ามันจะมีกลิ่นเขียวไหมเหม็นเขียวไหม บอกเลยค่ะว่าพริกหวานเนี่ยเป็นตัวที่ อร่อยมีความหวานนะ ถ้าใครที่ชอบกินสลัดเนี่ยคะจะรู้เลยว่าพริกหวานเนี่ยอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็กินแล้วก็ได้วิตามินที่ดีมากนะคะ เหมาะกับผิวพรรณผดผ่อง <laughs> ค่ะ พอทุกอย่างนะคะผสมเข้ากันดีสีของซอสเข้ากับเส้นดีค่ะเราก็ปิดไฟได้เดี๋ยวเชฟจ๋าจะขอชิมสักหน่อยนะคะว่า รสชาติเป็นอย่างไรบ้างเพราะถ้าตอนที่เราชิมเนี่ยเราอยากได้หวานเพิ่มค่ะอยากได้เค็มเพิ่มอีกนิดนึงเราใส่ได้นะคะใส่ตามหลังได้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ดู อุ้ยกินโชว์ แค่นี้ก็อร่อยเวอร์เอาจริงๆไม่ได้อวยไหมเดี๋ยวขอจาน ปิดไฟแล้วด้วยค่ะ มันจะมีติดกระทะนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไป แล้วคือรสชาติแบบเอาจริงคือไม่ได้อวยเลยนะ ซอสพริกศรีราชานี่คือรสชาติเทพอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รวดเร็วมากค่ะ บอกแล้วค่ะว่าเชฟจ๋าสูตรลัดความอร่อยเชฟจ๋าจะหาวิธีลัดวิธีทำอาหารง่ายๆทำอาหารและสไตล์แบบเหมือนเชฟโรงแรมทำอย่างเงี้ยค่ะมาบอกทุกท่านเลยนะคะบอกว่าวิธีการนี้คือรวดเร็วมากเลยใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีด้วยแล้วก็ได้อาหารที่หน้าตาน่ากินอย่างนี้ด้วย อาหารมังสวิรัติค่ะ นี่เลยค่ะ เข้ามาที่เพจเชฟจ๋าสูตรลัดความอร่อย จะมีทั้งอาหารมังสวิรัติมีทั้งขนม มีทั้ง อาหารธรรมดา หรือว่าขั้นตอนต่อไปจะมีเทคนิคต่างๆ สไตล์โรงแรมเนี่ยเอามาสอนและเอามาบอกนะคะ ถ้าใครที่อยากกินแล้วก็สามารถทำตามได้เลย บอกเลยว่ามันดีมาก อยากรู้ว่าซอสตัวนี้หาได้ที่ไหนก็คอยติดตามเร็วๆนี้นะคะ ซอสตัวนี้ ไม่บอกดีกว่าความลับจะบอกแต่มันอร่อยมากๆเลย โอเคค่ะ ยังไงก็ตามชิมตามเชียร์เชฟจ๋าได้ แชร์ให้เชฟจ๋าได้ แล้วก็ ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีของทุกท่านที่ติดตามเชฟจ๋านะคะ เชฟจ๋าจะคิดสูตรใหม่ๆมาให้เรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ